ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ท่าเรือแหลมทรายนะครับผม เพื่อที่จะเดินทางกลับไปยังเกาะภูเก็ตนะครับ บ๊ายบายนะครับ สถานที่แถวนี้น่ารักทุกที่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิลล่าที่เราพัก แล้วก็ร้านอาหารที่เรามานั่งทานกัน แล้วก็ชายหาดที่สวยงามนะครับผม เจอกันโอกาสหน้านะครับ ที่นี่หาดป่าทราย บรรยากาศธรรมชาติมากเลย ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ท่าเรือแหลมทรายนะครับผม เป็นอีกท่าเรือหนึ่งนะครับผม ที่เราจะมาขึ้นเรือกลับไปยังเกาะภูเก็ตกันนะครับ บรรยากาศดูสวยงามมากเลยนะครับ เพราะมีบ้านเรือนประชาชนติดริมทะเลเลยนะครับผม เรือลำเล็กลำใหญ่นะครับผม จอดอยู่ในทะเลนะครับผม เห็นไหมครับท่านผู้ชม สวยงามเป็นธรรมชาติจริงๆ นะครับ ตอนนี้ Kaasuay เดินทางมาถึงท่าเรือแหลมทรายเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตรงนี้จะเป็นท่าเรือที่ Kaasuay จะเดินทางกลับไปยังภูเก็ตนะครับ ยังเกาะภูเก็ต ตอนที่ Kaasuay มา Kaasuay เดินทางจากเกาะภูเก็ตมา Kaasuay ไปที่ท่าเรืออีกท่าเรือหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ เพราะว่าจะมองเห็นอยู่นะครับผม นั่นคือตรงนั้นนะครับผม แต่ตอนนี้ Kaasuay มาที่ท่าเรือแห่งนี้นะครับผม ที่จะเดินทางกลับไปยังเกาะภูเก็ตนะครับ